สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการแฮร์รี่
ฮ่าจ้า
รีวิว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 อ่า
รีวิวรีวิว เย้
เย่ จุ๋งจุ๋งฟิวโอเคอ่าเจอเจอกันในคลิปนี้นะครับ หายไปนานเลยนะครับน้องฮาใช่ไหมครับ
ไม่ไม่ไม่งั้นโจ โชอีกอ่ะ
อ่าไม่ได้เจอคุณผู้ชมนานเลยเนาะอ่ามาเจอกันในคลิปนี้นะครับ ก็ได้เจอกันสักทีนะครับเอ้ย
ละป๊าป๊า
รักน้องฮาเหมือนกันครับ มาถึงก็ love scene เลยนะครับ วันนี้เราจะมารีวิวเสื้ออะไรกันครับน้องฮา
โชมายูโตโยค่ะ
อ่าเสื้อแมนยูตัวเยือนครับ เป็นฤดูกาลใหม่ล่าสุดกันเลยนะครับผมอ่าพร้อมกันยังครับ พร้อมกันหรือยังครับ
พอละ พอละ
พร้อมกันหรือยังครับ
พอละฮะ
พร้อมแล้วนะครับผม
ฮะฮะ
ไปดูกันเลยนะครับ
ฮะ
ไปแล้วนะครับ
ฮะ
<laughs> นี่มาแล้วโอ้โห
ฮานุมาเลยอ่ะ
สัมผัสแรกนะครับน้องฮาแบบผ้านุ่มมากเลยแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ ตัวเยือนนะครับนี่สวยงามมากๆนะครับ โอ้โห แบบ บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้คือแบบแบบ สวยอะมันสวยมากเลยครับตัวนี้ โอ้สวยจริงๆ สวยแบบคือชอบมากๆ
Okay.
ชอบจริงๆนะครับ ตัวนี้นี่ส่วนตัวเลยนะ ส่วนตัวเลยนะ ในความที่แบบเราชอบสีแบบสีม่วงๆอยู่แล้วอ่ะน้องฮาตัวนี้ป้ายห้อยเลยนะครับ ป้ายไทยนี่ราคาเท่าไหร่ครับตัวนี้น้องฮาเสื้อแมนยู
สองพันเก้าร้อยบาทค่ะ
อ๋อ สองพันเก้าร้อย บาทไทยนะครับนี่เรามาดูรายละเอียดตัวเสื้อกันนะครับว่ารายละเอียดของตัวเสื้อมีอะไรกันบ้างอ่าเดี๋ยวให้น้องฮาจัดการเลยนะน้องฮานะ ตรงโลโก้ Adidas เป็นอะไรครับตัวนี้
ยะปะหรือเปล่า
อ่าเป็นปักลงไปนะครับ โลโก้ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เป็น
มายูก็ปะหรือเปล่าเนี่ย
ปักลงไปเหมือนกันโอเค เป็นตัวเยือนของแมนยูนะครับ จะใช้สัญลักษณ์นะครับฤดูกาลก่อนจะใช้เป็นตาสัญลักษณ์ของแมนยูนะครับ ส่วนปีนี้ใช้มาเป็นตัว Red Devil นะครับ นี่เป็นปีศาจถือกี่ง่ามครับเนี่ย
สามอ่ะ
สามง่ามโอเคสปอนเซอร์ตัวนี้ใช้เป็นอะไรครับน้องฮาสปอนเซอร์เป็นตัวอะไรครับเนี่ย
เอ
S
เอ
R S N A
เอ พี
P
ดี
D
อาร์
R
เอ ค่ะ
G
จีฮะ
โอเค
โอฮะ
โอเค
เอฮะ
N ครับ สปอนเซอร์คือ
เซเนตาก็ฮะ
นี่ Snapdragon ครับ
Okay.
โอเค แล้วตัวนี้เป็นเกรดอะไรครับ นี่
ไปเก็บแฟร์บอล
เกรดแฟนบอลครับ ใช้เทคโนโลยีอะไรครับตัวนี้
เช็คเทคโนโลยี
Aero
เอโรเดดี้
นี่ Aero Ready ครับ โอเค ได้เลยนะครับว่าแรงบันดาลใจนะครับของตัว Away นะครับ ตัวนี้แรงบันดาลใจของเขามาจาก เสื้อปี เก้าสิบสอง ซึ่งเป็นตัวเยือนของแมนยูนะครับ ครั้งนั้นเป็นเรียกว่า ปรากฏลายนะครับ เกล็ดหิมะหรือ Snowflake นะครับ ก็เอามาใช้ในตัวนี้ด้วยนะครับผม เป็นลายเกล็ดหิมะนะครับ เอามาเรียงกันเป็นรูปตัว M นะครับนี่ ก็โอ้โหสวยงามจริงๆนะครับ
แอร์
สีพื้นจริงๆตัวนี้จะใช้เป็นสีขาวนะครับ นี่สวยงามมากๆเลยนะครับผม ตัดด้วยขีบแขนเป็นสีม่วงเข้มนะครับ สี dark plum นี่
นี่จ้ะ
นี่จ้ะ แล้วก็ในตัวของสปอนเซอร์แขนเสื้อก็จะเป็น ดี เอ็กซ์ ซี Technology นะครับ นี่ แล้วก็
เฮกี้นี่หนู
ตัวสปอนเซอร์โลโก้แมนยูแล้วก็ Adidas นะครับ จะใช้เป็นสี dark plum หรือว่าม่วงเข้มหมดเลยนะครับนี่ และที่สำคัญนะครับตรง Snapdragon จริงๆแล้วถ้าดูดีๆ มันจะแบบมีความ metallic นะครับ มันจะเงาเงานะตัวนี้ มันจะมีความเงานะครับ นี่มันจะมีความเงาแบบมีประกายระยิบระยับเลยนะครับผม
อันนี้ก็อันนี้ก็นา
สวยงามมากๆตัวนี้ ใช่ครับเงาเหมือนกันนะครับผมจะมีความเงานะครับในส่วนของตัวสปอนเซอร์นะครับผมไซส์อ่าเรื่องของไซส์นะครับ ปีนี้ sizing จะกลับมาใช้เป็นไซส์ยุโรปแล้วนะครับ ใครที่ใส่ไซส์ เอ็กซ์ แอล นะครับ ปีที่แล้วนะครับฤดูกาลก่อนนะ ปีนี้ขยับมาเป็นไซส์ L ได้เลยนะครับผมเพราะว่าเขาจะกลับมาใช้เป็นไซส์ยุโรปนะครับ ปีที่แล้วมันจะเป็นไซส์เอเชียนะครับ ปีนี้จะเป็นไซส์ยุโรปแล้วก็ slim fit นะครับผม ก็ไปลองไซส์กันได้นะครับ เดี๋ยวยังไงไปลองใส่ให้ดูกันเลยดีกว่านะครับ โอเคไหมครับ
เจ๊ค่ะ
ไปเลยครับปิ
ฟี
งอ่า เปลี่ยนเสร็จแล้วเรียบร้อยครับโอ้โห
เอาทำมาพาโสจ้าคะ
โอ้โหผ้าสวยจังเลยครับผม
อาสยานา
นี่เป็นไง
ฮานูโร
นะฮะผ้านุ่มด้วย แน่นอนจัด โอ้โหผ้านุ่มด้วย
โฟโช
อ่าอ่า
ยู
มีแมนยู
แล้วก็อีดา
อาดิดาสนะครับ สปอนเซอร์เป็นอะไรครับตัวนี้
เป
Snap Snap
คเนดาก็
นี่ Snapdragon แล้วก็สปอนเซอร์แขนเสื้อครับ ดี เอ็กซ์ ซี
ดีเอเชีย
เทคอะไรครับ
เทคโนโลยี
นี่ โอ้โห ดี เอ็กซ์ ซี เทคโนโลยีเอ่อเสื้อบอลสมัยนี้นะครับ เขาไม่ได้ใส่แค่ในสนามอันนี้เราแบบย้ำตลอดเลยนะ ยุคนี้เขาก็จะทำให้มันเป็นแฟชั่นมากยิ่งขึ้น สามารถใส่ออกไปเที่ยวไปเดินเล่นเดินห้างอะไรเงี้ยได้หมดเลย อ่า บอกได้เลยนะครับ ตัวนี้มีกันแบบกับกางเกงยีนแค่นี้ โอ้โห บอกได้เลยนะ
ชอบ
หล่อเท่เลย
ชอบชอบชอบเมยูเกเมยูกับตะโคหัวจะชอบเมยูโดกับเกเมยู
นี่ครับ อ่า นี่แค่นี้ก็อยู่แล้วครับ บอกเลยนะครับว่า Mix and Match ได้เลยนะครับ ตามสบายของเรานะครับ เป็นเสื้ออีกหนึ่งตัวที่ไม่อยากให้พลาดกันนะครับในฤดูกาลนี้นะครับผม
ไม่อยาก
โอ้โห สวยงามสวยงาม ใช้คำว่าสวยได้เปลืองมากจริงๆ เพราะว่ามันสวยจริงๆของคุณฤดูกาลก่อนครับ ของคุณฤดูกาลก่อนครับของคุณ ก็โอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับ ใครที่เรียกว่ามีอะไรอยากจะสอบถามนะครับ คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ สามารถเข้ามาพูดคุยกันได้เลยนะครับผม เดี๋ยวยังไงมีตัวอื่นตามมาอีกแน่นอนนะครับสำหรับฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหก นะครับ ก็ใกล้ที่จะเปิดฉากเริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับสำหรับศึกพรีเมียร์ลีกแมนยูจะทำผลงานได้ดีขนาดไหนนี่ต้องรอติดตามชมกันแล้วนะครับผม โอ้ตัวอะไรผ่านเข้ามาครับเนี่ย <laughs> ตัวอะไรเดินผ่านเข้ามาครับเนี่ย โอ้โห เหลืองมาเลย สำหรับวันนี้ก็ขอฝากกด
และกดแชร์กดติดตาม
กดแชร์กด subscribe ช่องของเรา
ช่องของเราซีดูยูลากันนะคะค่ะ
See ดู YouLike กันด้วยนะครับ โอเค สำหรับคลิปหน้าก็จะเป็นตัวอะไรกันนั้นที่จะเอามารีวิวนะครับ เดี๋ยวยังไงเราติดตามกันได้เลยนะครับ โอ้โห Glory Glory Man United
อาเต กู
Glory Man
นาเต
United ไปก่อนครับผม
บ๊ายบายค่ะ
เย้